High Power Laser Therapy การรักษาด้วยเลเซอร์กำลังสูง เลเซอร์เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ปัจจุบันได้นำมาประยุกต์ใช้ในการรักษาทางกายภาพบำบัด ซึ่งเป็นที่รู้จักและแพร่หลายมากขึ้น เลเซอร์ หรือ Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation เป็นการรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยหลักการการรักษาของเครื่องจะเป็นการนำแหล่งกำเนิดแสง ฉายลงบนผิวหนังบริเวณที่มีอาการ ทำให้หลอดเลือดขยายตัว ลดอาการบวม กระตุ้นการซ่อมแซม และเสริมสร้างเนื้อเยื่อ และลดกระบวนการอักเสบ ด้วยการลดการหลั่งสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ ข้อบ่งชี้ในการรักษาด้วยเลเซอร์กำลังสูง อาการปวดจากการบาดเจ็บ และอักเสบของกล้ามเนื้อ เอ็นกล้ามเนื้อ และข้อต่อในทุกระยะของโรค อาการชาและบวม ข้อดีของการรักษาด้วยเลเซอร์กำลังสูง ผู้ป่วยจะไม่รู้สึกเจ็บตัว เห็นผลหลังการรักษาทันที โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการอักเสบในระยะเฉียบพลัน ใช้เวลาในการรักษาต่อครั้งไม่นาน เหมาะสำหรับการรักษาอาการอักเสบได้ทุกระยะ ทั้งในระยะเฉียบพลัน กึ่งเฉียบพลัน และเรื้อรัง ข้อห้ามและข้อควรระวังในการรักษาด้วยเลเซอร์กำลังสูง ผู้ป่วยกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง ได้แก่ ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้มีความบกพร่องด้านการรับความรู้สึก มีความบกพร่องทางการสื่อสาร เป็นต้น กลุ่มสตรีมีครรภ์ ผู้ที่มีเนื้องอก หรือได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง ผู้ที่ใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ ผู้ที่มีแผลที่ยังมีเลือดออก ผู้ที่ใช้ยาสเตียรอยด์ในปริมาณมาก ไม่ควรใช้ในเด็กที่ยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่ งานกายภาพบำบัด โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาในเวลาราชการ และคลินิกพิเศษ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา หยุดให้บริการในวันเสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง สามศูนย์หก เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ในวันและเวลาราชการ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ค่ะ